ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ສີ່ແຍກ ທາງດ້ານຫຼັງເຮົາຈະເປັນຕະຫຼາດດາລາເນາະທຸກຄົນ ເຊິ່ງຄລິບນີ້ເຮົາຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງວັດວິຊຸນ ກໍຄືວັດທີ່ມີພະທາດໝາກໂມນັ້ນເອງເນາະ ເຊິ່ງຕອນນີ້ເຮົາກໍຍັງ ເມື່ອກີ້ເຮົາເບິ່ງແຜນທີ່ຢູ່ ແຕ່ເຮົາບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເຮົາຊິໄປຖືກບ່ອນຫຼືບໍ່ເນາະ ທຸກຄົນອາດຈະສັງເກດເບິ່ງໜ້າຕົວນີ້ໜ້າໃໝ່ແລ້ວ ເພາະວ່າມື້ນີ້ເຮົາຂີ່ລົດເລາະທ່ຽວຢູ່ຕົວເມືອງຫຼວງພະບາງນີ້ເກືອບທົ່ວລະ ແຕ່ວ່າອາກາດນີ້ຮູ້ສຶກວ່າຮ້ອນຫຼາຍທຸກຄົນ ກໍຄືອາກາດຈະແບບວ່າແດດເບິດມື້ເລີຍນະ ແຕ່ເບິ່ງຢູ່ Google เพิ่นว่า 31 องศา แต่ <laughs> ก็รู้สึกกับซ้ำกับ 30-40 องศาเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวออกเดินทางนำกันเนาะ โอเค เฮาเริ่มออกเดินทาง เฮาสิไปวัดพระธาตุหมากโม และวัดวิสุนเองเนาะ เดินทางด้วยรถถีบ เฮาใช้ชีวิตอยู่หลวงพระบาง มื้อนี้เป็นมื้อที่ 2 เนาะ เพราะมื้อที่เฮามาหาบ่ได้ มื้อที่มาเป็นเฮามาตอนแลงนะ ไป ไป ตอนนี้เกือบสิฮอด 4 โมงแล้ว ก็ยังฮ้อนอยู่แบบส่ำกับตอนเที่ยงเลย เด็กน้อยก็กำลังเลิกโรงเรียนแล้วเนาะทุกคน เพราะว่า 3 โมงครึ่ง บางเทื่อเลิกหลิ้น บางคนก็ลักเมือเฮือนแล้วจังซี่นะ <laughs> ทางด้านหลังບ່ອນເຮົາ ບໍລິເວນເຮົາເປີດຄລິບຈະເປັນສີ່ແຍກບ່ອນຕະຫຼາດດາລາເນາະ ຈາກເຮົາເບິ່ງແຜນທີ່ ເຮົາຕ້ອງລ້ຽວຊ້າຍເບື້ອງນີ້ ຈະໄປຕົກໃສ່ບໍລິເວນສາມແຍກເນາະທຸກຄົນ ໄປຕົກໃສ່ບໍລິເວນສາມແຍກວັດວິຊຸນເລີຍ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງວ່າຊິຖືກບໍ່ ນີ້ ລ້ຽວນີ້ ເຮົາເອງກະ <laughs> ຍັງງົງໆຢູ່ ຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ແຜນທີ່ ເພາະວ່າຫຼວງພະບາງນີ້ຈະແບບໄປມຸມໃດກໍຄ້າຍໆກັນ ໂດຍສະເພາະແມ່ນເຮືອນເຂົາເຈົ້າທຸກຄົນ ເຮືອນຈະຊົງດຽວກັນເບິດເວີຍ ເບິ່ງອອກໄດ້ຍາກເນາະ ກໍຄືສົມກໍຈະວ່າເປັນເມືອງມໍລະດົກໂລກຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າຈະພະຍາຍາມສ້າງໃຫ້ມັນເປັນຈຸດສົນໃຈສຳລັບນັກທ່ອງທ່ຽວ ກໍຄືທຸກຢ່າງຈະພະຍາຍາມໃຫ້ມັນເປັນສິ່ງໜ້າດຶງດູດສຳລັບຄົນເນາະ ແຖວນີ້ກໍຈະເປັນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງ ໂດຍສ່ວນໃຫຍ່ຈະເປັນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງ ເພາະວ່າໂຮງແຮມເຂົາເຈົ້າຈະມັກສ້າງຢູ່ແຖວບໍລິເວນແຄມແມ່ນ້ຳຄານເນາະທຸກຄົນ ເດ້ ເຮົາມາຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ ນີ້ໆໆ ເຫັນປ້າຍແລ້ວ ວັດວິຊຸນ ແຕ່ເຮົາຕ້ອງຂ້າມທາງກ່ອນ ລົດຫຼາຍ ຕອນນີ້ເวลາ <laughs> ກຳລັງຊິຮອດ 4 ໂມງແລ້ວທຸກຄົນ ເຮົາຕ້ອງໃຫ້ລົດ ເອົາຕາກແດດ ລໍຖ້າລົດບາງໆກ່ອນຈຶ່ງຊິຂ້າມໄປ ມັນມີທາງເຂົ້າຢູ່ພຸ້ນອີກເດ້ ແຕ່ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເອົາລົດຖີບໄປໄດ້ບໍ່.
มันจะมีซีเป็นสามแยกคนถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนาะไปนี่เราเลี้ยวซ้ายขึ้นไปจะ ไปตกใส่บริเวณแม่ แคมแม่น้ำคานเลยหรือว่าไปตกใส่ภูสีเนาะทางคือภูสีทางเบื้องข้างหลัง รถตัวโบราณไปเลยแต่ว่าข้ามยากเว้ย ผมซื้อว่าข้ามทางยากเว้ย <laughs> เอาขึ้นหูขึ้นเบื้องไหนนี้ คือชิมุยมองเอารถขึ้นดอกเอารถที่มากับจอดนี่แหละ มาเช่ารถไฟฟ้าผู้สาว สาวคาเล อันสบายดีผู้สาวอันนี้ก็เจ้าก็ยังให้เข้าบ่วัดนี้
โดยเฮา
ให้เข้าบ่ อ๋ออันถามเลยอันบนก็เจ้ามักใส่บาตรตอนเช้ามันอยู่ไส
ใส่บาตรตอนเช้าค่ะ
แม่นล่ะ
ในเมืองเทศอันแถวทางตลาดมืดแตะบัตรอัน
ในเมือง เส้นทางตลาดมืดนั่นเลยบ่
แม่
โอ้ประมาณจักโมงก็เจ้าเริ่ม
ประมาณ 6 โมงไปเนี่ย
โอ
5 โม้ง 6 โมง
เดี๋ยวขอบใจเด้ออันขอฝากรถจะรถจีบนี้ได้บ่เพราะสิขึ้นไปรอนิดนึง
อัน ข้าเจ้าอันบอกขึ้นเป็นเจ้าอันพูดมีทางขึ้นทางนั้น
ฮะ เอารถทีบขึ้นได้
แม่
บนนี้บนรถตู้นี่หว่า หรือว่าเบื้องทางบน
ขี่อ้อมไปทางนั้น
โอ้
แล้วมีเส้นทางกันแล้วขี่เข้าไปนั้น
โอ้ขอบใจขอบใจใช่ไหม ไปไปไป พอดีผู้สาวคนแนะนำว่า คันเฮาขี่รถอ้อมไปทางเมืองนั้น จะสามารถเอารถขึ้นได้ทุกคนไปเลยเฮาเพราะว่าบ่อยากฝาก เนาะ บางทีมันขายเลยมันเมื่อยขายแล้วมันเมื่อย คนรักรถที่บ่คุ้มเลยเพราะว่าเซาก็เจ้ามา เด้ เอามาเลี้ยวซ้ายอยู่นี่ก็อ้อมไปทางเบื้องนึงน่าจะเป็นเบื้องหน้าเพราะว่าสามารถ เอารถเข้าได้นะ น่าจะเป็นเบื้องหน้าของวัดวิสุน เด้ ฮอนบริเวณนี้เราจะเริ่มเห็นพระธาตุโมแล้ว นี่ไงคือโมแล้วทุกคน สมชื่อก็จะว่าพระธาตุโมแท้ เนี่ยเอาไปเบิ่งชื่อเพิ่นว่า ชื่อแท้ๆของวัดของอันชื่อของพระธาตุโมนี่ ชื่อเป็นชื่อนี่แท้บ่หรือว่ามีชื่ออื่น เนาะ เพราะว่า <laughs> ตามนิสัยของคนคือก็เจ้าจะมักห้องชื่อตามสิ่งที่มันขายคือแต่ว่าก็เจ้าบ่ จะบ่มักห้องชื่อจริงเอาง่ายๆคือหลายคนก็ยังมีชื่อเล่นนะ เอามีกระแพงคันอีก เดี๋ยว ซ่อมมองจอดรถก่อน ทุกคนเมื่อกี้เราไปถามมี สาวหนึ่งเรา เราเฮ็ดอันบริการฟู้ดแพนด้านะส่งฟู้ดแพนด้า ถามเพิ่น สรุปคือตัวนี้บ่แม่นวัดวิชุนตัวนี้ชื่อว่าวัดอาหาม มันจะมีกำแพงอยู่นะทุกคน แต่ว่าจังไดก็ได้มาแล้วมารีวิว <laughs> วัดนี้นำเนาะก็สิพาไปเบิ่งหน่อยนึงก่อนที่จะเข้าไป ทางด้าน ในวัด วิชุน งามหลายทุกคน เป็นพระธาตุเก่าแก่ที่หลายคนมักเบิ่งเนาะก็คือ แบบเป็นสถาปัตยกรรมสมัยโบราณ เบิ่งแต่อันนี้เลยเห็นบ่ทุกคน มีการแตกหัก ก็ใส่ดินจี้ทุกคนดินจี้แต่ว่าดินจี้ก้อนใหญ่เด้จะบ่คือสมัยปัจจุบันนี้เด้ นี่ หมุนเบิ่งรอบๆแล้วเราก็ไปเลย <laughs> สิไปเบิ่งอันวัดองโมเลยแต่มีพระธาตุใหญ่หัน อีกอันนึงนะทุกคนเป็นพระธาตุใหญ่อยู่หันที่ว่า เป็นวัดหนึ่งที่น่าเที่ยวเลยทุกคนเป็นวัดนี้กะ ขออนุญาตถ่ายเด้อ <laughs> เด้ๆวัดนี้ก็มีทุกคน ทุกวัดอยู่หลวงพระบางเนาะครับจะมีอันเห็นมีเหือบนเหือช่วงจะมีทุกวัดเลย เนาะ น่าจะเป็นเวลามีอัน จัดงานช่วงเหือเขาจะน่าจะได้ลงเข้าร่วมนะแต่ละวัด อ๋อนี่ เบิ่งแต่ประตูโค้งของเขาทุกคน สิหักละ <laughs> สิพังแล้วเนาะ คือว่าเบิ่งทางเบื้องนี้ยุบละเบื้องขวานี่ แต่ว่าเพิ่นก็ยัง เพิ่นน่าจะบ่ให้นั่นเนาะแต่ว่ามันสิหักเพิ่นน่าจะมีการเอาเหล็กยังมาค้ำเพื่อที่ เก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้เห็นนำกันเพราะว่า มันซอกเบิ่งได้ยากเลยทุกคน แบบว่าสถาปัตยกรรมแบบสมัยก่อนนั่นน่ะ คือรุ่นใหม่นี่เขาเฮ็ดแบบ เขาสิว่าก็งามอยู่แต่ว่า คนรุ่นใหม่จะมักเบิ่ง สิ่งที่เพิ่นก่อสร้าง แต่สมัยโบราณนะ อันนี้จะเป็นพระธาตุมองโมทุกคน เนาะ ที่ว่า ใหญ่หลาย น่าจะประมาณธาตุหลวงสามธาตุหลวงบนทางลุ่ม แต่เราบ่แน่ใจว่าเขานั่นไหนได้บ่เดี๋ยวสิย่างอ้อมทุกคน เดี๋ยวอ้อมเบิ่งว่าเข้าได้บ่ เดี๋ยวไปเบิ่งประตูโค้งโอ้ประตูโค้งตัวนี้ใหญ่อลังการหลาย วัดวิสุนนี่มันสร้างแต่ ปี 1512อู้ตัวนี้สร้างโดนก็มู่ทุกคนวัดวิสุน <laughs> จากที่เราเบิ่งประวัติแต่ละวัดนี่นะ แต่ว่าเรายังบ่ทันได้ไปคุยทุกคนเดี๋ยวไปรอเบิ่งแต่ละวัดก่อนว่าวัดใดสิเก่าแก่กว่าหมู่ในหลวงพระบางนี่เนาะ ปี 1500โอ้โห เก่าแก่หลายเก่าแก่หลายทุกคน มันอยู่บริเวณนี้เลี้ยวไปจะเห็นมีภูผาอยู่ทุกคน ภูผาอยู่พุ่น ภูเบียมอดผีได้จังได บ่แน่ใจว่าภูเบียหรือบ่ เอ๊ะเรามาเบิ่งนี่ก็บ่มีทุกคน บ่มีประตูเข้า ถ้าบ่มีประตูเข้านี่น่าจะไม่ เพราะว่าปฏิสุคนดินคนทรายกองใส่ข้างในเต็มแล้วเลยจังได วัดนี้ก็แม่นสร้างแต่สมัยรัชกาลของพระเจ้าชีวิต วิสุนราชเนาะก็คือโอ้ เก่าแก่หลายทุกคน เพิ่นเอาชื่อเจ้าชีวิตมาเป็นชื่อ วัดนี้เลยเนาะ วัดวิชุน แต่สมัย เจ้าชีวิต วิสุนราชหรือว่าท้าว ภูไผเนาะ โอ้ใหญ่หลาย จากประวัติ ที่เพิ่นได้บันทึกไว้แม่นวัดนี้มัน เพิ่นได้สร้างใส่นาให้เดียวทุกคนสร้างใส่นาให้เดียวเนาะเดี๋ยวไปรอเบิ่งนาให้เดียวมันใหญ่ส่ำใดเบิ่งแต่ประธานวังโมนี่ก็พอแล้ว ขึ้นมาทาง ถึงวัดนี่จะเลี้ยวเห็นทางแคมทางรถ ขี่ไปมารถแล่นไปมาหลาย งามหลาย ที่สำคัญคือมันเย็นดีทุกคนมีต้นอันนี้แหละกัน มาเบื้องนี้ ตะเวน บ่ถือหาแล้วเพราะมันบังพระธาตุ น้องโมนี่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งซิมกันยอง ซิมแน่นอนแหละ วัดเก่าแก่ ไฮไลท์ของแต่ละวัดจะเป็นซิมที่ว่าเพิ่นเฮ็ด ได้แบบว่าสวยงาม นี่อันนี้ก็เป็น ประตูทางเข้าอีกเบื้องหนึงจะมีประตูทางเข้าอยู่หลายมองทุกคนก็คือ แม้ว่า เข้าห้องไหนก็ได้เนาะคือจะมีประตูอยู่พุ่นอันนึงอยู่นี่อันนึงแล้วก็ ทางเบื้องต่อกับวัดนี่ก็วัด อารามที่บอกเมื่อกี้เนาะแล้วก็ทางเบื้องนั้นอีก อันนี้จะเป็นทางเบื้อง ถ้าสิว่ากับเบื้องทาง ชิมเพิ่น วัดนี้ก็ถือว่าเป็น วัดหนึ่งที่เพิ่น สร้างแต่สมัยโบราณแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ว่ามีโจรห่อโจรหยังเขาเจ้าเข้ามาปล้นเอาเงินเอาคำแต่ว่า เพิ่นก็ยัง มาบูรณะคืนเพื่อ ที่จะเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้เบิ่ง เฮ้ยเข้าไปทางในได้ทางในได้บ่เนี่ย เออ โอ้มีพระองค์ใหญ่อยู่ทางด้านในทุกคน เนี่ยเข้าไปเบิ่ง ทางด้านใน ใหญ่หลายกว้างใหญ่หลาย จะเห็นว่าปัจจุบันนี้ ให้เพิ่น น่าจะมันมีการก่อสร้างปรับปรุงต่างๆ เห็นบ่เพิ่นเอา โครงห้างมาใส่มาแป้งนี่ไง
จำดอกเนาะ
โอ้มันจำดอก อ๋อ
เฮ็ดซี่ใหม่
เขาจะเอามาเฮ็ดสียังไงทุกคนโอ้ ก็ยังมีพระหลายองค์แล้วก็พระ รู้สึกว่าพระอยู่ทางด้านในนี่ใหญ่หลายทุกคน เนาะ ที่สำคัญหลวงพระบางจะมีพระยืน แต่ละวัดจะมีพระยืน เนาะ ก็คล้ายกับพระบางนั่นแหละ อยู่แต่ละวัดต้อง มีแบบเป็น เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพระบางเนาะทุกคน พระยืนอ้อมอยู่นี่เดี๋ยวรอเบิ่งนำกัน <coughs> เพิ่นก็ถือว่า สมัยโจรฮ้อโจรหยังมาปุ้น สะดมเอา เครื่องเงินคำอยู่ ในหลวงพระบางนี่ก็ถือว่า มีการเป่เพไปหลายแล้วนะแต่ว่าเพิ่นก็ มีการบูรณะขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะแม่น หลายๆวัดที่สำคัญทุกคนบ่เฉพาะแต่วัดนี้เนาะหลายๆวัดก็ ถูก โจรฮ้อมาปุ้น มาเอิ้นว่ามาทุบม้างเอาเงินเอาคำเนาะเพราะว่า คือในวัด หรือว่าเป็นบ่อนที่ชาวพุทธแห่กันเคารพบูชาจะ เขาเจ้าสมัยก่อนมันเขาเจ้าจะนิยม ก่อสร้างด้วยเงินหรือว่าคำเนาะเอาคำเอาเงินมาสร้างโดยเฉพาะเป็นพระ สงฆ์หรือว่าพระพุทธรูปนี่นะมันพระสงฆ์นะพระพุทธรูปเนาะ คือ เขาเจ้าคือโจรฮ้อพวกนี้เขาเจ้าฮู้ เขาเจ้าก็เลยว่ามาปุ้นมาม้าง เอาเงินเอาคำอะไรที่เป็นเงินเป็นคำสิ่งของมีค่าเขาเจ้าก็เอาไปบางเทื่อก็ม้างแล้วก็จูดพร้อมจังซี่นะแต่หลายๆสถานที่ก็เพิ่นก็มีการบูรณะคืนเนาะทุกคน อันนี้จะเป็น โอ้ไม้นี่พญานาคที่เพิ่นเฮ็ดเป็นอัน ปั้นพญานาค เป็นไม้ อันนี้คล้ายๆพระบางเลยทุกคน อันนี้เป็นเศียรของ พระเจ้าคล้ายๆองค์บากทุกคน เบิ่งหนังองค์บากหลาย โอ้อันนี้สร้างโดยไม้เนี่ยจากที่เราเบิ่งแต่เราบ่กล้าจับเบิ่ง แต่เบิ่งทางด้านเทิง ทาง จากทางแอวขึ้นจะคล้ายๆกับว่าบ่แม่นไม้ทุกคน อันนี้มันอยู่ทางในของวัดวิชุนทุกคน ทางในวัดวิชุน โอ้งามหลาย พระเจ้าองค์นี้ น่าจะประมาณ 6-7 เมตรได้ลงสูงเนาะ เราบ่แน่ใจบ่มีข้อมูลเนาะอันนี้เนาะ น่าจะเป็นครูบาองค์ที่มาบูรณะวัดนี้ทุกคนเนาะ เจ้าก็มีอันเป็นหุ่นขี้ผึ้งอยู่นี่ คือเลยทุกคนคือตัวจริงเลยตัวนี้เป็นรูปเพิ่นเนาะ เมื่อกี้เราลืมสังเกตบ่นี่จะถูกทุบม้างไปหลายบ่ บางอันก็เหลือแต่แท่นยืนบ่แท่นยืนกับบนอันนี้ขอโทษเนาะตีนนะฮะจะเป็นแบบนี้เหลือบางอันก็เหลือน้อยเดียวเพิ่นก็ยังเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้รับชมเนาะก็คือ น่าจะเป็นเมื่อก่อนถูกอันโจรฮ้อเข้ามาปุ้นสะดมก็จะทับม้างละอาจจะลงเหลืออยู่ในภายในวัดนี่แหละเนาะทุกคนแต่ก็เก็บไว้ก็ถือว่ากว้างหลายสำหรับวัดวิชุนโดยเฉพาะมันทางด้านในสิมนี่เนาะกว้างหลายกว้างขวางขนาดว่าสร้างอยู่หน้าให้นึงได้นี่นะนอกจากประวัติที่เราได้อ่านสร้างขึ้นอยู่ภายในนาให้เดียวโอเคเนาะทุกคนคลิปนี้มันก็ค่อนข้างยาวแล้วเราสิจะได้เข้ามาแล้วถือโอกาสปิดคลิปอยู่นี่เลยสำหรับใครที่เบิ่งมาจนฮอดจุดนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อไปได้เนาะสุดท้ายนี้ก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้เลยเนาะทุกคนไปแล้ว